สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยล่างนะครับเป็นชุดที่สองสูตรที่สองนะครับเป็น หน่วยล่างนะครับ เราจะใช้หลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับหลักสิบบนและก็สิบล่างสิบล่างหลักร้อยหลักร้อยสิบบนสิบล่างสิบล่างบวกด้วยสี่และก็ห้าคงที่นะครับสถิติตั้งต้นเลยนะครับจะเป็นวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกหกนะครับ มาดูกันนะครับว่าได้ตัวเลขอะไรบ้างนะครับเราจะใช้แถวที่สองและแถวที่สามนะครับนี่แถวที่สองและแถวที่สามนะครับเป็นตัว เลขดับนะครับ สิบเจ็ดมกราคมห้ากับศูนย์ดับนะครับมาที่เลขเจ็ดนะครับห้าศูนย์ดับตรงนะครับเออคือดับสนิทนะครับหนึ่งกุมภาสามและแปดดับนะครับมาที่เลขสอง สาม แปดดับสนิทนะครับ สิบหกกุมภาหนึ่งกับหกนะครับดับมาที่เลข ศูนย์นะครับหนึ่งกับหกดับอยู่นะครับผมแล้วก็หนึ่งมีนานะครับเก้า เก้ากับสี่นะครับดับนะครับ มาที่เลขห้านะครับเก้า สี่ดับอยู่นะครับหนึ่งมีอ่าสิบหกมีนาศูนย์กับห้าดับนะครับมาที่เลขสามนะครับศูนย์กับห้าดับอยู่นะครับมาดูในส่วนของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ หนึ่งกับหกดับมาที่เลขเก้านะครับหนึ่งกับหกดับอยู่นะครับสิบหกเมษายนศูนย์กับห้าดับนะครับมาที่เลขหนึ่ง ศูนย์กับห้าดับอยู่สองพฤษภาหกกับหนึ่งดับนะครับมาที่เลขห้านะครับหกกับหนึ่งดับอยู่นะครับนะสิบหกพฤษภาเจ็ดกับสองดับนะครับมาที่เลขเก้านะครับเจ็ดกับสองดับอยู่แล้วก็หนึ่งมิถุนาศูนย์กับห้าดับมาที่เลขเก้านะครับผมศูนย์กับห้าดับอยู่นะครับในส่วนของสิบหกมิถุนาเราหลุดนะครับห้ากับศูนย์นะครับหลุดไปที่เลขศูนย์นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็หนึ่งกรกฎาคมนะครับในส่วนของ สามกับแปดดับมาที่เลขหกนะครับสามกับแปดดับอยู่สิบหกกรกฎาคมแปดกับสามดับมาที่เลขสองนะครับตรงนี้นะครับดับอยู่นะครับแปดกับสามแล้วก็สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเก้ากับสี่ดับนะครับ ตรงนี้เป็นแค่แนวทางนะครับมีโอกาสหลุดนะครับแต่ตรงนี้เราได้เก้ากับสี่ดับหลักหน่วยล่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ